ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ นายเจตณัฐ ศรีแก้ว นักศึกษาภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า รหัสนักศึกษา 60080502270 ครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปรับชมระบบการสั่งอาหารออนไลน์ของร้าน Thonglor Thai Bistro นะครับ จะมีอะไรกันบ้างครับ เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้าของล็อกอินนะครับในการเข้าสู่ระบบนะครับ จะมีประกอบด้วย Input 2 ตัวก็คือ username กับ password นะครับ ก็หลังจากการล็อกอินเนี่ยเราก็จะทำการเช็คอีกทีหนึ่งว่ามี username กับ password เนี้ยในฐานข้อมูลหรือไม่ ถ้าไม่นะครับก็จะให้กลับมาใส่ข้อมูลอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านยังไม่มีข้อมูลนะครับ หรือว่ายังไม่มี member นะครับ เราก็สามารถสร้างสมาชิกใหม่ได้ หรือว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ create นะครับ an account นะครับ เพื่อทำการสร้างข้อมูลใหม่ หรือสร้าง user ใหม่ครับ คลิกเข้าไปก็จะเป็นประกอบ username ครับแล้วก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูก่อนครับ แล้วก็เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่นะครับแล้วก็ใช้ที่อยู่ร้านไปก่อนแล้วกด register ครับกดหนึ่งทีก็ระบบก็จะขึ้นว่า register complete นะครับ เพื่อทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ username แล้วก็ password ของเรานะครับ เรียบร้อยบัญชีของเรานะครับ เราก็ไปกด go to login page ครับ แล้วก็อยู่หน้านี้หน้าแรกใหม่นะครับ เราก็กรอกข้อมูลเมื่อกี้นี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับเรียบร้อยครับ ก็จะเข้ามาสู่ระบบหน้านี้ครับ ก็จะเป็นหน้าของการสั่งอาหารออนไลน์ของเรานะครับ จะเป็น delivery นะครับ ก็จะมีประกอบด้วยโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อร้านที่อยู่ แล้วก็เป็นเมนูด้านบนครับ menu bar ข้างบนครับ ตามนี้นะครับ แต่ว่าในเมนูบนข้างบนครับ เราจะไม่ใส่หมดนะครับ เพราะว่าเราจะโฟกัสแค่ระบบสั่งอาหารของเรานะครับ แค่นั้นนะครับ ก็คือหน้าแรกของร้าน แล้วก็จะเป็นการสั่งจองเนี่ย เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ ก็คือเราแค่ทำแค่ในส่วนของออเดอร์ที่เราต้องการจะ Delivery ของเรานะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นมีด้านซ้ายก็จะเป็นการสั่งอาหารออนไลน์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ ก็ด้านขวานะครับ เราจะมีประกอบด้วยนะครับข้อความเขียนว่า hello นะครับ แล้วก็จะมีของ username นะครับ ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นี้ครับสักครู่นะครับ แล้วก็มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่นะครับ เราสามารถแก้ไขได้หลังจากการสมัครนะครับสมมติว่าเราต้องการจะแก้ไขนิดหนึ่งแล้วก็กดตรงนี้แล้วกด save อีกทีครับ ระบบก็จะเกิดทำการเซฟเรียบร้อยนะครับ กดแล้วเสร็จแล้วก็กดปิดไปนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ แล้วกด refresh ทีนึงก็จะขึ้นเจตนาเอสแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เราแก้ไขก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งอาหารที่หลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็นระบบของการรีวิว reviewer นะครับรีวิวก็จะมีการนำแบบคอมเมนต์ที่มาจาก Google Map ในการให้คะแนนร้านแล้วก็ ให้ความคิดเห็นของร้านนะครับ เราสามารถกดเลื่อนดูได้นะครับ ตามที่เราต้องการจะดูนะครับ แล้วกด View More แล้วก็สามารถดูได้นะครับ กดว่ามีใคร ให้คะแนนเราบ้างใน Google Map เราก็จะมี 4.0 ดาวนะครับ ก็คือ 4 ดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็109 109 คอมเมนต์นะครับ109 คอมเมนต์ก็คือ 109 ความเห็นนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นบทความนะครับที่เราต้องการจะให้ลูกค้าสามารถเลือกอ่านได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทความนะครับ บทความนี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ครับเป็นระบบหลังร้านนั่นเองครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็จะไปที่แอดมินเลยนะครับแอดมินก็ นี่นะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัส password ได้เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของการ จัดการระบบบทความนะครับ ต่อไปเราจะมาลองเพิ่มทดสอบกันเลยครับว่า ใช้ได้จริงไหมนะครับ อันนี้เราจะคำว่า test A นะครับ test A แล้วก็อันนี้ก็เป็น test B นะครับ แล้วก็ใส่รูปหรือเราไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราครับ อันนี้เราใส่ ตรงนี้เขียนโดยใคร สมมติว่าแอดมินแล้วกันกด submit ไป ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการแก้ไขนะครับเรากด refresh ทีนึง ก็จะมาแล้วนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ เป็น test A นะครับ แล้วก็เขียนโดยแอดมินนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบก็สามารถลบได้ง่ายๆเลย กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด delete ทีนึงครับ กดตกลง เรียบร้อยครับ ก็จะแก้ไขแล้ว แล้วก็กด refresh ทีนึงก็จะมาแค่อย่างเดียวนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็น footer ธรรมดาก็จะเป็นคำแนะนำร้าน ร้านเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็การติดต่อของร้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ footer นะครับ ต่อไปเราเลื่อนขึ้นข้างบนครับ เลื่อนลงมาและเลื่อนขึ้นบนแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เป็นเมนูนะครับ ถ้าเราต้องการจะสั่งซื้ออาหารออนไลน์ แล้วก็สามารถกดได้เลยนะครับถือว่าผมต้องการจะใช้ ต้องการจะซื้อนะครับ ขออภัยนะครับ ต้องการจะซื้อ ผัดไทยนะสมมติว่าต้องการ 7 ชิ้นแล้วกดเลื่อนได้นะครับ กด 7 ชิ้นนะครับ ในกรณีจำนวนนี้เราไม่สามารถใส่เลข0ได้นะครับ หรือว่าต่ำกว่าแล้วก็คือต้องเป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับนั่นนี้ ถ้าเราเพิ่มรายการนี้ไปแล้ว เราไม่สามารถเพิ่มข้อมูลใหม่ได้เลยผมลองเพิ่มดูนะครับ นี่ครับก็จะระบบก็จะขึ้นว่า this menu has already ก็คือ มีรายการเมนูตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มต้องการจะเพิ่มเราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ไปที่ดินสอตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งที สมมติว่าต้องการเป็น 8 ก็กด เลขตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนเป็น8ครับ กดอัปเดตครับ ก็จะตกลงนะครับ เรียบร้อย ก็จะเป็น 8 เห็นไหมครับ ก็จะคำนวณราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่าเราต้องการ pumpkin seafood อีกทีหนึ่งก็จะเป็นสมมติว่าเราต้องการเป็น 9 ชิ้นแล้วกัน กด add to cart นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็น 9 นะครับ pumpkin นะครับ season seafood ขออภัยก็เป็นวันนี้นะครับ เมื่อเราต้องการจะสั่งเรียบร้อย เหมือนกับว่าเราต้องการที่จะแบบเรียบร้อยแล้วเราพอใจแค่นี้ เราต้องการจะซื้อแค่นี้เราก็กด confirm ครับ กด confirm ทีนึง ก็จะเป็นหน้าของด้านนี้นะครับ ก็จากระบบนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการเช็คเอาท์นะครับ จะมีเลขออเดอร์ของตรงนี้นะครับ เลขออเดอร์ก็จะมีประกอบด้วย สี่เหลี่ยมนะครับ ORD 0528 ก็คือ เดือนที่ 5 วันที่ 28 นะครับ แล้วจะเป็นด้านหลัง 4 ตัวนี้จะเป็นเลขของการ random นะครับ เลขรหัสทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นโค้ดของการออเดอร์นี้นะครับ ตรงนี้สามารถแก้ไขได้เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการแก้ไขเป็น สมมติเป็น 9 เหมือนกันอ่ะแล้วกดอัปเดต เรียบร้อยแล้วก็กดเรียบร้อยแล้วจะเป็น 9 เหมือนกัน แล้วกด confirm อีกทีนึงครับ กด confirm ใหม่อีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเห็นได้ว่าก็จะเป็น 9 2 รายการเลยนะครับ ก็เป็น18 รายการทั้งหมด 18 ชิ้นนะครับ ที่เราต้องการจะ เลือกรายการนะครับ ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขหรือว่า ทำการลบได้นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วเรากด confirm อีกทีหนึ่ง ระบบก็จะทำการนะครับ run ของใบสลิปหรือว่าใบสั่งอาหารของเรานะครับ ก็จะมีนะครับ your order เป็น นี่ครับเลขของออเดอร์นะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่ร้าน แล้วก็จะมีวันที่ แล้วก็มี เวลาที่เราสั่งเรียบร้อยก็มีชื่อนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ มีที่อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรายการสินค้านะครับ แล้วก็บวกแปอีก 8% นะครับ โดยระบบนี้เราสามารถปริ้นได้นะครับ ก็กดไปที่ ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มของการปริ้นนะครับ เป็นปริ้นเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่สามารถบันทึกได้นะครับ เรียบร้อย ก็สามารถปริ้นได้ปกติทั่วไปครับ เราก็ลองมาปิดดูครับ ปิดดูนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราสั่งอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถมาดูสถานะของเราว่ามี ทำการเป็นที่ไหนแล้วนะครับ แล้วกด history นะครับ เมื่อกี้เราสั่งนะครับ 7289 ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเลขนี้นะครับ เลขออเดอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นราคาประมาณนี้นะครับ อันนี้ทศนิยมก็ช่างมันครับไม่เป็นไร เมื่อถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมสมมติว่าเราเดี๋ยวผมลองเพิ่มใหม่ เพิ่มการสั่ง เพิ่มสั่งรายการอีกสัก3ชิ้นครับ Confirm อีกทีหนึ่ง confirm อีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะไม่สนใจแล้วเราแค่ทดลองครับ กด refresh ทีหนึ่ง เมื่อกี้นี้เราก็สั่งเป็นเลขของ 0269 นะครับ เป็นเลขของด้านหลังนี้นะครับ 0269 เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ การจัดเรียงของตัวหนังสือก็คือตัวจัดการของข้อมูลก็คือ จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถคลิกได้ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ตัวอย่างเราต้องการจะเป็น20269 แล้วกันนะครับ รายการที่เราต้องการ จะทำมานะครับ เราก็สามารถแจ้ง ใบสั่งสินค้าคือ เราสามารถแจ้งครับ ชำระเงินได้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะระบบนี้ก็จะมี ในส่วนของการหา search ข้อมูลได้เหมือนเช่นเดียวกันครับ สมมติว่าเราต้องการจะโฟกัสแค่ 0269 ก็คือพิมพ์ไป 2069 ครับก็จะขึ้นแค่ รายการเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะสามารถจากสถานะก็จะมีคำว่า P นะครับ เป็นตัวหนังสือครับ P นะครับ ก็จะมีความหมายดังข้างล่างนี้นะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ เป็นคำย่อของมันนะครับ เป็นสถานะของมันนะครับ เมื่อเป็น P เนี่ยก็คือกำลังยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ทำการแจ้งโอนเงินเลยเราก็สมมติว่าเราต้องการจะแจ้งโอนเงินสมมติว่าโอนเงินแล้วนะครับ ก็กด payment นะครับ สมมติว่าเรา โอนมาจาก ธนาคารอะไรดีเอ่ยธนาคาร สมมติว่าธนาคาร กรุงไทยแล้วกัน แล้วก็กดเลือกสลิปนะครับ ที่เรา ทำการโอนเมื่อกี้นะครับ เรากดไป Open นะครับแล้วก็เมื่อกี้โอนมาไหน โอนไปวันนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้เวลาเท่าไหร่ว่าเวลาสัก40แล้วกัน 5 ทุ่ม 40กดอัปเดตครับ กดอัปโหลดครับขออภัย เขาจะอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะก็จะมีหลักฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ จริงๆก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยนั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็จะเป็นการอัปโหลดของการส่งสลิปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า เราจะมาลองอัปโหลดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ เช่นเดียวกันเหมือนกันครับเหมือนสักครู่นี้เลยครับ อัปโหลดก็ไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับ เนื่องจากว่ามีการอัปโหลดไปแล้วนะครับ ก็คืออัปโหลดซ้ำไม่ได้นั่นเองครับ แต่เราสามารถลบตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดใหม่อีกครั้งได้นะครับ ก็สมมติว่าอันนี้เราโอเคแล้วทำรายการเรียบร้อยแล้วนะ สมมติว่าเราต้องการจะส่งไปให้แอดมินดูว่าอันเนี้ยผมทำการแจ้งไปแล้วนะครับ แจ้งการชำระเงินไปแล้วให้แอดมินสามารถดูได้ก็กด send ตรงนี้นะครับ กด send ที่ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรายการนี้จะมีคำว่า C ครับ ก็คือ status ของ checking นะครับ ก็ทำการส่งไปให้แอดมินดูว่าเนี่ยผมทำการแจ้งชำระเงินไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถลบได้ครับตรงนี้ ลบเรียบร้อยลบแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ C นะครับเรียบร้อยทำการสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปเราจะมาดูระบบของ ทำการก็คือ responsive ของหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็น หรือเรียกสั้นๆว่าโหมดโทรศัพท์นะครับเรากดคลิกขวาหนึ่งทีกดทดสอบครับ เราไปตัวที่ นี่ครับก็จะเป็นอันนี้เป็นโทรศัพท์นะสมมติว่า เป็นโทรศัพท์รุ่นiPhone X หรือก็เป็นประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ iPhone X นะครับ นี่คือหน้าโหมดของหน้าจอนะครับของมันนะครับ แล้วก็สามารถเลือก เมนูได้แล้วก็นี่ครับเป็นโทรศัพท์ นี่คือโหมดโทรศัพท์นะครับเป็นพวกโทรศัพท์เป็นโมบายนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ History อะไรก็ว่าไปนะครับ เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยแต่ว่าการแสดงหน้าผลของเว็บไซต์เนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับการแสดงผลนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะเลือกใช่ไหมอันนี้คือยังไม่มี ตะกร้าสินค้านะครับตรงนี้ไม่มีนะครับลองทดสอบดูนะครับยังไม่มีนะครับ เมื่อเราต้องการจะเพิ่มกด add to cart ไปครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นเลข1ก็คือว่าเราทำการสั่งไปแล้ว1ชิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ1ชิ้นแล้วก็จะเป็นการเช็คเอาท์นะตรงนี้นะครับแล้วก็อัพ confirm ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าของการ responsive นะครับของเว็บไซต์ของเราเองนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าของการสั่งอาหารออนไลน์นะครับของ user นะครับต่อไปเราจะมา ทำการเพิ่มอาหารตรงนี้ ของระบบของแอดมินนะครับสามารถเพิ่มรายการสินค้าตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วน point ตรงนี้ก็มาทำการลดราคานะครับหรือว่าทำการลด ส่วนลดนั่นเองครับ ล็อกเอาท์ดูครับล็อกเอาท์เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาดูระบบของแอดมินนะครับ ถ้าเกิดรหัสผิดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ username and password ผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นวันนี้ครับก็เป็นแอดมินของ System นะครับก็คือ Admin System ก็คือ ระบบของแอดมินครับ ก็จะเป็นทำการเพิ่มข้อมูล ของรายการสินค้านะครับ แล้วก็ ทำการแก้ไขหรือว่า delete นะครับหรือว่าทำการเพิ่มตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการเพิ่มตรงนี้ กดเพิ่มไป test ต้มยำราคา 8.95 สตางค์ 8.95 แล้วก็จะเป็น test it แล้วก็รูปภาพจะต้องการจะเพิ่มเข้าไป สมมติว่าต้องการเพิ่มเป็นรูป อันนี้แล้วกันแล้วกดอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลนะครับ ก็คือเป็นประเภทเราจะแยกประเภทนะครับ เป็นประเภทของซุป ซีฟู้ดแล้วก็สลัดแล้วก็ ตัวนี้ครับก็จะเราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้จะดึงมาจากฐานข้อมูลอีกทีนึงนะครับ เพื่อทำการประเภทนะครับ สมมติว่าประเภทมากขึ้นเราก็สามารถไปเพิ่มในฐานข้อมูลได้ครับ เพื่อทำการ query ข้อมูลมานะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นต้มยำเป็นซุปนะครับ ปรากฏ add product ไป เรียบร้อยก็จะเป็น ตรงนี้ครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น test ต้มยำนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปลองอีกสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แก้ไข สมมติเราต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้เป็นสมมติว่าเป็นราคา9เหรียญก็กดอัปเดต อัปเดตเสร็จแล้วก็จะขึ้น9เหรียญนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ delete ก็กดตรงนี้ delete ได้เลยนะครับแล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้มากกว่า2ค่าหรือว่าเรื่อยๆครับแล้วแต่เราจะต้องการจะแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมหรือว่าต้องการจะ ใส่ทีเดียวหลายๆหลายๆรายการแล้วก็ไปอัปโหลดรูปที่หลังก็แล้วแต่เราเลยครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะลองเข้าระบบของ ปกติก่อนว่ามันขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ เห็นไหมครับก็ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นรายการตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับ ผมก็ต้องการจะลบข้อมูลก็กดตัวนี้ครับ delete เรียบร้อยก็จะมีแค่3รายการที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของเว็บไซต์การสร้างสินค้าออนไลน์ของระบบของ Thonglor Thai Bistro นะครับ ก็สวัสดีนะครับผมนายเจนศรีแก้วต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ